ประมาณปี ยี่สิบกว่าสามสิบเนี่ย มันก็เกิดการกัดเซาะ เข้าไปหมดเลย จนมาถึงเนี่ยใจกลางหมู่บ้าน นะครับ นี่คือใจกลางหมู่บ้าน เสร็จ ชาวบ้านก็กลัวว่ามันจะ พังเข้าไปเรื่อย แล้วก็จะไม่มีที่อยู่อาศัย
โรงเรียนนอกกะลาคือเรื่องราวที่ไม่มีในตำราเรียน เอาประสบการณ์ล้วนๆที่มา ที่ถูกสะสมมาแล้วก็ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพราะนั้นเรื่องราวของเราเนี่ย เราจะ เป็นเกร็ดเล็กเล็กๆของในเมือง โรงเรียนนอกกะลา ทำมาด้วยด้วยหัวใจของคนในชุมชน ผมเป็นผู้ก่อตั้ง แต่พี่น้องในชุมชนอีกมากกว่าสามสิบชีวิตอะ เข้ามาช่วยโดยที่ไม่มีอานิสงส์จ้าง วัสดุจากโรงเรียนนอกกะลาคือของที่คนอื่นเขาไม่ใช้ แล้วเรานำมาประยุกต์ใช้เช่นโต๊ะนักเรียนสมัยเมื่อสามสิบปีก่อนเนาะ กระดานดำโปรเจคเตอร์เก่าๆจอเก่าๆ ทั้งหมดแหละครับแม้ถ้าช่วยชามรามไหที่ทางวัด ส่งมาให้เรา เรามีหน้าที่ ที่จะสอนทุกคน เช้าบรรยายบ่ายกิจกรรมเช้าบรรยายก็คือให้ความรู้ นะครับเรื่องทะเลเรื่องชายฝั่ง บ่ายกิจกรรมหลังจากทานข้าวเสร็จเนี่ย เราก็ยังลงลุยทะเลเนาะน้ำขึ้นก็ไปดักปลาน้ำแห้งก็ถีบกระดานหาหอย เราไม่มีอานิสงส์จ้าง ทุกคนที่มามาด้วยใจแล้วก็ เราไม่ได้เก็บค่าหัว แต่ว่าถ้าท่านจะต่อยอดเราก็เอาเงินจากตรงนี้ต่อยอดกับกลุ่มต่างๆ
ห่างๆตรงกลางก็จะทิ้งบ้านหมึกหมึกมาวางไข่มันก็จะเป็นบ้านรักที่หนึ่ง <laughs> เอานะเราจะสร้างบ้านให้หมึกนะครับปล่อยไปเลยครับเออ นะครับถึงเวลาพอน้ำแห้งเราก็จะมาดูว่า
ตั้งแต่เราทำกิจกรรมเนี่ยครับก็จะมีทรัพยากรที่ที่เกิดในพื้นที่ขึ้นมากครับ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็ได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็มีรายได้กับกับตรงนี้กับกิจกรรมที่เราทำอะครับ ก็ที่สิ่งที่อยากฝากครับก็คือเราอยากเห็นภาพอย่างนี้ครับ การร่วมมือระหว่างประชาชนชุมชนชายฝั่งกับภาคราชการในการทำกิจกรรม ร่วมกันแล้วก็ในการอนุรักษ์ทรัพยากรทะเลชายฝั่งให้ยั่งยืนตลอดไปครับ
นะครับคนดูเพียบ สี่หมื่นกว่าคน ทั่วโลกเลย เราจะทิ้งบ้านหมึกไปยังไม่ได้ภาพบ้านหมึกเลยเสเอา อ่าอ่านี่บ้านหมึกครับ เดี๋ยวเราทิ้งตรงกลางนะครับไข่หมึกก็จะมาเกาะตามเชือกสีเขียว นะครับหน่อยใส่ลูกผู้ช่วยหน่อย พี่ทิ้งบ้านหมึกไปยังบ้านหมึก ทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวผมมีอีกเดี๋ยวผมมามาอีกสวัสดีครับคุณเต่าคุณเดิมครับ ผู้ช่วยไพศาลครับ มาสวัสดีเจ๊ปุ้ยเห็นไหมเจ๊ปุ้ยลงมาเองเลยครับโนนดูคุณมาเดิมมา ไม่รู้อะไรแล้วได้เสื้อมาเนี่ยเหนื่อยชิบหายเลยค่ะ หลายคนก็ร่วมมานะครับ ครับผม อ่าอ่าอ่านี่ตอนนี้เริ่มนะบ้านป่าเริ่มนี่นะถ่ายเจ๊หน่อย มันไม่เต็มมาดิ เจี๊ยบรดน้ำสี่โมงเย็นนะก่อนข้าวต้มเช้าต้มปลา เปิดหมวกนิดนึง โอเคเจ๊เออปึ๊บ
แต่ว่าวันนี้ก็อยากจะมาร่วมกันกับน้องๆปักสังสร้างหมู่บ้านปลาให้กับ หมู่บ้านของเรานะคะเพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นในท้องทะเลหมู่บ้านเรานะคะเพราะว่าหมู่บ้านเรานั้นนะคะในปัจจุบันนี้ประมงชายฝั่งนะคะสามารถยืนอยู่ได้ตนเองกันได้นะคะสามารถหากินกันได้นะคะก็ทำให้บ้านเราเนี่ยมีความมั่นคงทางทางเศรษฐกิจขึ้นนะคะ
ครับวันนี้ได้มาร่วมลงมือทำด้วยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจนะคะแล้วก็ได้มาเห็นของจริงนะคะได้มาเห็นความร่วมมือร่วมใจกันทั้งภาคประชาชนแล้วก็ภาครัฐบาลนะคะที่มาร่วมกันนะคะก็รู้สึกดีใจรู้สึกเป็นความหวังนะคะ
คือเรื่องราวที่ไม่มีในตำราเรียน คุณต้องมาสัมผัสเอง